นะครับเป็นตัวแทนฝ่ายนำเสนอจากโรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับวันนี้จะมานำเสนอโจทย์ฟิสิกส์สัประยุทธ์เรื่อง pulling gases apart หรือดึงแผ่นแก้วออกจากกันนั่นเองครับผมซึ่งโจทย์ปัญหาเขาบอกว่าประกบแผ่นแก้วสองแผ่นเข้าด้วยกันโดยมีชั้นของน้ำบางๆเนี่ยคั่นกลางจากนั้นพยายามแยกแผ่นแก้วออกจากกันเขาบอกว่าจงสืบเสาะปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงที่ใช้แยกแผ่นแก้วนี้ครับซึ่ง keyword ที่เราสนใจก็มีแผ่นแก้วสองแผ่นน้ำคั่นกลางแล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงนั่นเองครับผมครับซึ่งเรานิยามการแยกแผ่นแก้วจากกันก็คือการแยกแผ่นแก้วออกจากกันด้วยในแนวดิ่งนั่นเองครับผมครับและนี่เป็นวิดีโอสังเกตการณ์เบื้องต้นนะครับว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับครับและนี่เป็นแบบจำลองของเรานะครับเมื่อเราถ่วง เอ็ม จี ลงไปตรงนี้ครับ เอ็ม จี ตัวนี้ครับจะเป็นแรงดึงสปริงครับซึ่งแรงดึงสปริงตัวนี้จะเป็นแรงที่ทำให้แผ่นแก้วแยกออกจากกันครับซึ่งในกรณีนี้ที่มีน้ำคั่นกลางนะครับจะมีแรง F นะครับต้านแรงดึงของสปริงอยู่ครับแผ่นแก้วจึงไม่หลุดออกจากกันแล้วก็เราสงสัยนะครับว่าแรง F ตัวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับเราจึงนำแผ่นแก้วเนี่ยไปส่องกล้องสเตอริโอดูนะครับอันนี้เป็นลักษณะของแผ่นแก้วที่ยังไม่ประกบกันนะครับจะมีลักษณะที่เป็นดังรูปเลยนะครับครับและนี่เป็นลักษณะของแผ่นแก้วหลังประกบนะครับเราจะเห็นแล้วว่านะครับเมื่อเราประกบแผ่นแก้วนะครับน้ำเนี่ยพยายามกระจายตัวไปแทนที่ช่องว่างอากาศทำให้ช่องว่างอากาศเนี่ยเหลือเพียงเล็กน้อยตามภาพเลยนะครับครับสำหรับทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือความดันนะครับความดันในของไหลนะครับเมื่อของไหลอยู่นิ่งเนี่ยมันจะออกกระทำออกแรงกระทำในแนวตั้งฉากกับพื้นผิวที่มันสัมผัสอยู่ครับเช่นผนังของภาชนะซึ่ง พี เอ เนี่ยจะเท่ากับ rho จี เอส บวกด้วย พี ศูนย์ ครับครับแล้วก็แรงตึงผิวนะครับแรงตึงผิวของของเหลวครับก็คือแรงที่เกิดขึ้นบริเวณผิวของของเหลวเนี่ยสัมผัสกับของเหลวอื่นหรือกับผิวของของแข็งโดยมีพลังงานเพียงพอต่อการยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลครับซึ่งแรงยึดตึงผิวนะครับจะมีสองชนิดก็คือแรงยึดติดกับแรงเชื่อมแน่นครับแรงยึดติดเนี่ยก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลต่างชนิดกันแรงเชื่อมแน่นก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลชนิดเดียวกันนั่นเองครับผมครับแล้วก็ปรากฏการณ์คาปิลลารีนะครับปรากฏการณ์คาปิลลารีนะครับเกิดขึ้นเมื่อแรงยึดติดเนี่ยมากกว่าแรงเชื่อมแน่นนะครับจึงทำให้น้ำเนี่ยยกตัวสูงขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งความสูงของระดับน้ำเนี่ยจะเท่ากับสองแกมมาคอสเซตาส่วนด้วยโร จี อาร์ ครับซึ่งความสูงเนี่ยจะแปรผกผันกับ R นั่นเองครับผมครับแล้วก็นี่เป็นงานวิจัยของ เอ็ม เอ Force นะครับเขาบอกว่าลักษณะของน้ำที่อยู่ระหว่างแผ่นแก้วนะครับจะมีลักษณะที่โค้งเว้าเข้านั่นเองครับผมแล้วก็แรงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับผลต่างของความดันและก็พื้นที่ผิวที่มันสัมผัสอยู่นั่นเองครับและนี่เป็นแบบจำลองลักษณะของน้ำของเรานะครับเราคิดว่านะครับลักษณะของน้ำของเราเนี่ยจะมีลักษณะที่โค้งเว้าเข้าเหมือนกับงานวิจัยของ เอ็ม เอ Force นั่นเองครับผมแล้วก็เมื่อเราประกบแผ่นแก้วใช่ไหมครับแผ่นแก้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าชิดกันมากครับเราจึงประมาณค่าเซตาตัวนี้เท่าเท่ากับศูนย์ครับซึ่งเมื่อเซตาตัวนี้เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ F เนี่ยก็จะเท่ากับ rho เอ ดี จี ครับซึ่ง F เนี่ยจะแปรผกผันเอ้ยจะแปรผันกับ A นั่นเองครับ ครับจากปัญหานะครับ เรามาตั้งคำถามกันนะครับ ว่าปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อแรงในการดึงของเราครับ จากการตั้งคำถามเมื่อกี้ครับ เราจะนำมาสู่การทดลองเพื่อหาคำตอบครับ การทดลองตอนนี้ครับ เราจะศึกษาขนาดของแผ่นแก้วที่ส่งผลต่อแรงในการแยกแผ่นแก้วให้ออกจากกันครับ วัตถุประสงค์สมมติฐานตัวแปรก็ตามสไลด์เลยครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ตามสไลด์เลยครับ และนี่เป็นภาพจำลองของเรานะครับ เราจะเราจะจัดตั้งอุปกรณ์นำภาพก็คือตาชั่งสปริงเชือกเบาแผ่นแก้วแล้วก็มวลถ่วงครับ ครับสำหรับวิธีการดำเนินการทดลองของเรานะครับ เราจะจัดตั้งอุปกรณ์นำภาพเลยนะครับ แล้วก็นำแผ่นแก้วเนี่ยไปจุ่มน้ำนำแผ่นแก้วมาประกบกัน จากนั้นออกแรงดึงโดยใช้มวลถ่วงแบบต่อเนื่องครับ แล้วก็บันทึกแรงที่ทำให้แผ่นแก้วเนี่ยแยกออกจากกัน โดยการบันทึกแรงตัวนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการบันทึกวิดีโอนะครับ แล้วก็นำวิดีโอเนี่ยมา slow ดูว่านะครับ แผ่นแก้วเมื่อแยกออกจากกันเนี่ยมันใช้แรงไปกี่นิวตันนั่นเองครับผม แล้วก็จากนั้นเราจะทดลองซ้ำโดยการเปลี่ยนขนาดแผ่นแก้ว ขนาด เก้า สิบหก ยี่สิบห้า สามสิบหก สี่สิบเก้า หกสิบสี่ และ แปดสิบเอ็ด ตารางเซนติเมตรครับ ครับแล้วก็ลักษณะการประกบของแผ่นแก้วนะครับ จะส่งผลต่อลักษณะของช่องว่างอากาศนั่นเองครับผม เมื่อเราเอ่อเอียงแผ่นแก้วใช่ไหมครับ น้ำเนี่ยก็จะไหลลงมาตรงตรงณณจุดจุดนี้ทำให้ณจุดจุดนี้น่ะมีลักษณะช่องว่างอากาศที่ที่แตกต่างกันไปก็คือมีลักษณะที่มากกว่านั่นเองครับผม แล้วก็เราจึงที่จะควบคุมลักษณะการประกบของแผ่นแก้วให้มีลักษณะที่ประกบกันเนี่ยในแนวขนานครับ ซึ่งการประกบในแนวแนวนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมลักษณะช่องของช่องว่างอากาศเนี่ยได้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนั่นเองครับ คราวนี้เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแผ่นแก้วกับแรงของเรานะครับ ครับจากกราฟความสัมพันธ์ครับเราจะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเพิ่มขนาดของแผ่นแก้วให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยจะส่งผลทำให้แรงดึงเนี่ยมากขึ้นครับ จากสมการ F เท่ากับ rho A d G นั่นเองครับผม ครับเราจะมาวิเคราะห์ผลการทดลองกันนะครับ ว่าแรงทั้งหมดที่กระทำต่อแผ่นแก้วของเราเนี่ยมีแรงอะไรบ้างครับ แรงที่หนึ่งก็คือแรงดึงของเรานะครับ แล้วก็แรงที่สองก็คือแรงของความดันที่กดทับลงมาเนื่องจากว่าผลของเดลต้า T ครับ แล้วก็แรงตัวที่สามก็คือแรงของน้ำหนักของกระจกที่กดทับลงมาเนี่ยครับผม แล้วก็แรงสุดท้ายก็คือแรงตึงผิวของที่มันสัมผัสกันนั้นนั่นเองครับผม ซึ่งผลรวมของแรงทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับแรงดึงเนี่ยลบด้วยผลรวมของแรงของความดัน บวกด้วยแรงของน้ำหนัก บวกด้วยแรงของแรงตึงผิวนั่นเองครับผม แต่ว่าในกรณีนี้ครับก็ยังมีช่องว่างอากาศอยู่นะครับ เราจึงสงสัยว่าแผ่นแก้วที่มีช่องว่างอากาศกับแผ่นแก้วที่ไม่มีช่องว่างอากาศเลยเนี่ยใช้แรงดึงแตกต่างกันมากแค่ไหนครับ ครับซึ่งการทำให้แผ่นแก้วของเราเนี่ยไม่มีช่องว่างอากาศเลยเนี่ยเราจะใช้วิธีการประกบแผ่นแก้วเนี่ยใต้น้ำครับ ซึ่งการประกบแผ่นแก้วใต้น้ำเนี่ยความดันสมบูรณ์ณตำแหน่งนี้นะครับ จะมีค่ามากกว่าความดันของบรรยากาศครับ จากสมการ พี เอ เท่ากับ rho จี เอส บวกด้วย พี ศูนย์ นั่นเองครับ ครับและนี่เป็นเปรียบเทียบลักษณะของแผ่นน้ำบนแผ่นแก้วนะครับ จากประกบในน้ำกับไม่ประกบในน้ำแล้วครับเราจะเห็นได้ดังภาพเลยนะครับ ครับจากภาพเมื่อกี้นะครับ เราจะมาจัดทำภาพจำลองกันนะครับ นี่เป็นภาพจำลองที่ไม่ได้ประกบในน้ำครับ เราจะเห็นได้ว่ามีช่องว่างอากาศใช่ไหมครับ ซึ่งช่องว่างอากาศตัวนี้ครับ จะส่งผลต่อสองแรงหลักๆเลยนะครับ ก็คือแรงของแรงตึงผิวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะไม่มีตรงที่สัมผัสกับน้ำครับ ซึ่งแรงแรงตึงผิวเนี่ยก็จะน้อยกว่าของ ภาพนี้ครับคือประกบในน้ำแล้วก็ที่ส่งผลอีกอันหนึ่งก็คือส่งผลต่อความดันครับซึ่ง เดลต้า P ตรงนี้นะครับจะไม่แตกต่างกันครับซึ่งมันจะทำให้ลดลดแรงดันตรงนี้ลงนั่นเองครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับก็จะเป็นความดันที่แตกต่างกันครับก็คือช่องว่างอากาศเนี่ยจะมีความดันที่มากกว่าก็คือหนึ่ง เอ ที เอ็ม มันจะพยายามดันดันน้ำเนี่ยให้ออกให้ขาดออกจากกันนะครับ มันจึงทำให้แผ่นแก้วตัวนี้ดึงง่ายออกดึงออกจากกันง่ายขึ้นนั่นเองครับผม คราวนี้เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแผ่นแก้วที่ประกบในน้ำกับแรงของเรานะครับและจะเห็นได้ว่านะครับ แผ่นแก้วที่ไม่มีช่องว่างอากาศเลยเนี่ยใช้แรงดึงไปมากกว่าเจ็ดสิบนิวตันมันก็ยังไม่สามารถที่จะดึงแผ่นแก้วให้หลุดจากกันได้ครับดังวิดีโอข้างบนเลยนะครับเมื่อเรา ใช้มวลมากๆใช่ไหมครับบางทีมันอาจจะทำให้เชือกเนี่ยหลุดขาดออกจากกันหรือไม่อาจจะทำให้แผ่นแก้วเนี่ยหลุดออกจากไม้ก่อนก่อนที่แผ่นแก้วจะหลุดออกจากกันนั่นเองครับผม ครับเราจะมีมาเอาเอา ข้อมูลของการทดลองตอนที่หนึ่งนะครับมาเปรียบเทียบกับข้อมูลการทดลองเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าแผ่นแก้วที่ไม่ได้ประกบในน้ำนะครับก็คือมีช่องว่างอากาศเนี่ยจะใช้แรงแรงดึงเพียงแค่สิบสี่นิวตันมันก็จะสามารถทำให้แผ่นแก้วเนี่ยแยกออกจากกันแล้วนะครับซึ่งต่างจากแผ่นแก้วที่ประกบในน้ำครับซึ่งเราใช้แรงดึงไปมากกว่าเจ็ดสิบนิวตันมันก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้แผ่นแก้วเนี่ยหลุดออกจากกันได้เลยนะครับเนื่องเนื่องมาจากว่า ช่องว่างอากาศนะครับที่ที่จะส่งผลตามที่เราได้อธิบายไปแล้วข้างต้นนั่นเองครับผม ครับจากการผลจากผลการทดลองครับจะเห็นได้ว่านะครับแรงที่ใช้ดึงแผ่นแก้วให้ให้หลุดออกจากกันเนี่ยมีแรงที่มากกว่าแรงยึดของกาวนั่นเองครับผม ครับจากนั้นเราจะมาสรุปปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงในการดึงของเรานะครับปัจจัยที่หนึ่งนะครับก็คือ พื้นที่ของแผ่นแก้วนั่นเองครับผมซึ่งเมื่อเพิ่มพื้นที่ของแก้วให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยจะส่งผลทำให้แรงดึงเนี่ยมากขึ้นจากสมการ F เท่ากับ rho เอ ดี จี นั่นเองครับผมแล้วก็ปัจจัยที่สองก็คือช่องว่างอากาศนั่นเองครับผมเมื่อช่องว่างอากาศเนี่ยมีมากมันจะส่งผลทำให้ดึงแผ่นแก้วเนี่ยได้ง่าย เนื่องจากว่าแรงดึงผิวเนี่ยมีค่าที่น้อยลงแล้วก็มีภายในช่องว่างอากาศเนี่ยมีความดันเท่ากับหนึ่ง เอ ที เอ็ม จึงจึงมีแรงจึงความดันเนี่ย มีมีเท่ากับค่าบรรยากาศจึงลด ลดค่าแรงดันตรงนี้ลงนั่นเองครับผม ครับสำหรับวันนี้โรงเรียนนครพนมวิทยาคมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ